เหตุเกิดจากไปบ้านเพื่อนเห็นเพื่อนใช้แล้วมันดีก็เลยซื้อตามเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวนัดมารีวิวให้ดูนะว่ามันดียังไง ร่มก็เหมือนกันค่ะทำไมนัดถึงอยากได้ อันนี้ก็คือที่วางฟองน้ำล้างจานนะทุกคน เดี๋ยวดูให้จบก่อน ถ้าเพื่อนๆยังวางฟองน้ำไว้แบบนี้ มีน้ำขังหรือวางบนซิงค์ล้างจาน ทั้งรกแล้วก็สกปรกแถมเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคแบคทีเรียทั้งนั้นเลย คือนัดเห็นเพื่อนใช้แล้วก็คือของง่ายๆแค่เนี้ยแต่ทำไมมันดูสะอาดแล้วก็ดูน่าใช้ จะตั้งกับพื้นหรือแขวนก็ได้ เวลาที่เราล้างจานเสร็จเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาแบบนี้เลย ได้ตากทั้งฟองน้ำด้วย แล้วก็ยังมีที่ตากผ้าให้อีกดีมากเลยค่ะ แล้วครัวก็ดูดีเป็นระเบียบขึ้นด้วย วัสดุเขาทำจากสแตนเลส 304 แข็งแรง รับน้ำหนักได้ดี ราคาไม่ถึงร้อยค่ะ แล้วมาดูร่มกันต่อค่ะนะสั่งมาจากร้านเดียวกันนี่แหละ เป็นร่มดีไซน์ใหม่ที่ควรต้องมีค่ะทุกคน มันคือร่มกลับหัวฟังแล้วมันก็ดูแปลกๆนะคะ นัดก็ไม่เคยใช้ มันแตกต่าง มันดีกว่าร่มธรรมดายังไง เพื่อนๆดูตรงนี้ค่ะ เวลาที่ฝนตกเนี่ยมันจะเก็บด้านที่เปียกเอาไว้ด้านในแบบนี้ ใช้วันที่ฝนตกจะวางไว้ตรงไหน จะวางบนเบาะรถก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเปียก วัสดุแข็งแรงมาก ไม่ก๊องแก๊งเลยค่ะ มีน้ำหนัก ด้ามจับกระชับมือ กันแดดกันฝนได้ดีเลย พับง่ายเก็บง่าย แค่กดปุ่มแค่นี้เลยค่ะ ราคาแค่ 200 กว่าบาท แต่ทำดีมาก เขามีหลายสีให้เลือกนะ แล้วดูนะชอบตรงนี้มากเลย ไว้ห้อยไว้แขวนกับกระเป๋า เวลาที่ไปไหนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าร่มจะหายแล้วค่ะ มันดีจริงๆ จนนัดอยากจะป้ายยาใครอยากได้พิกัดที่ตะกร้านะคะ